ก็เลยต้อง เรายังเรียนเรื่อง สถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะหน่วยโรงเรียนของฉัน ไปดูกันมีสถานที่อะไรบ้างเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะลูก อ่ะ โอ้ เอ๊ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ยคืออะไรคะเขาเรียกว่า เนี่ย ห้องเรียนนะคะห้องเรียน อ่าถูกต้องเลยห้องเรียนมีทั้งห้องอหนึ่งและห้องอนุบาลสองเห็นไหม ห้องเรียนนะคะสถานที่แรกเด็กๆรู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีห้องเรียนปหนึ่งถึงปหกด้วย ห้องเรียนใช้เป็นสถานที่สอนหนังสือให้กับนักเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงปหกนะคะอันนี้คือห้องเรียนนะคะ ไปดูสถานที่ต่อมา อันนี้เขาเรียกว่าห้องสมุด เด็กๆพูดตามสิคะห้องสมุด
สมุด ห้องสมุด
อ่าห้องสมุดเนี่ย
ห้องสมุด
มีชื่อยาวกว่านี้ชื่อว่า ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพตอนนั้นโรงเรียนเราสร้างห้องสมุดนี้นะคะ
ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติพระเทพ
ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
อ่ะเก่งมาก อ่าห้องสมุด
ห้องหนัง ห้องหนัง
ห้องสมุด
ห้องสมุด
เฉลิมพระเกียรติ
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 สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพ
เทพ
อ่าชื่อยาวๆแบบนี้
สมเด็จพระ
เทพสมเด็จพระเทพ
นะคะ อ่าตอนนี้ฟังก่อนนะห้อง
ห้องสมุด
ห้องสมุดสมเด็จพระเทพ
นี้ก็คือ ห้องนี้ก็สร้างถวายสมเด็จพระเทพตอนที่สมเด็จพระเทพ อายุหกสิบปีนะคะแล้วก็พระเทพเคยมาโรงเรียนเราด้วยมาเปิดห้องสมุดนี้นะคะ ห้องสมุดไว้ทำอะไรเห็นไหมเห็นพี่เขาไหมไว้ไปสืบคนนี้กำลังหาเลยตอนนั้นเขาเรียนเรื่องหอยทาก ไว้ไปสืบค้นหาหนังสือที่เราต้องการความรู้นะคะ เป็นหนังสือและไว้เข้าไปใช้อ่านเพิ่มเติมหรือให้ความเพลิดเพลินมีบางคนหาหนังสือหอยทากบางคนก็อ่านนิทานบางคนก็อ่าน อ่านหนังสือเพิ่มเติมเห็นไหมคะนี่นะคะสถานที่แรกคือห้องสมุดต่อไปค่ะ สถานที่ที่สองอยู่ชั้นสองห้องสมุดอยู่ชั้นล่างนะคะ ห้องดนตรีสากลพูดสิคะ
ห้องดนตรี ห้องดนตรีสากล
อ่าตอนนี้ปิดไมค์
ห้
ปิดไมค์แล้วก็ฟัง
องดนตรีสากล
เก่งมากค่ะตอนนี้ปิดไมค์แล้วก็ฟังอันนี้ห้องที่สองนะเห็นไหมเลขสองเนี่ยห้องดนตรีสากลเนี่ยจะเป็นห้องที่จะมีคุณครูน้ำพุเป็นคนดูแลนะคะแล้วก็คุณครูจ้าเอ๋จะดูแลด้วยห้องดนตรีสากลจะมีไว้ให้นักเรียนเหล่านี้เห็นไหมไปฝึกซ้อมไปเรียนโดยจะมีคุณครูที่จบเอกดนตรีหรือเป็นนักศึกษาเอกดนตรีมาสอนนะคะนักเรียนจะได้เรียนตอนนักเรียนขึ้นป หนึ่ง ไปแล้วนะคะ ปหนึ่งไปแล้วหนูจะได้เรียนในห้องนี้นะคะอนุบาลเล็กเกินไปเขาไม่ให้เรียนเพราะห้องมันแคบและเครื่องดนตรีเยอะเมื่อนักเรียนเรียนจนเก่งแล้วนักเรียนก็จะได้โชว์เห็นไหม โชว์ความสามารถมาเล่นเพลงร้องเพลงให้น้องๆและเพื่อนๆฟังนะคะห้องที่สองห้องดนตรีต่อมาค่ะ ห้องที่สามอ่ะเด็กๆพูดตามเปิดไมค์พูดตามห้องคอมพิวเตอร์
เตอร์
ห้องคอมพิวเตอร์
ห้องคอม เตอร์
ห้องที่สามแล้วนะ
เบอร์ห้องคอมพิวเตอร์
ห้องคอมพิวเตอร์
อ่าห้องคอมพิวเตอร์เออ
ไหลยืดย้อยเลยแต่หมดว่า
อ้าว เด็กๆคะทีนี้อ่ะเด็กๆปิดไมค์ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเอ๊ะ มันทำอะไรนะห้องคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับ
แม่ เอาหนังสือหนูไปเล่น
สืบค้น นะ
ไม่ได้
สืบ น้องน้องมีตังปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนลูก
ไม่
สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มีตังอยู่ไหนลูก มีตังขาปิดไมค์ก่อนนะคะเสียงมันดังมาลูกน้องอาละวาดเหรอลูกโอเคค่ะ อันนี้เป็นอุปสรรคของมีตังนิดหน่อยนะคะมีน้องก่อกวน <laughs> อ้าว ห้องคอมพิวเตอร์ก็คือห้องที่เราไว้ใช้สืบค้นความรู้ ผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi โลกออนไลน์เห็นไหมไปดูใน YouTube นี่คนนี้กำลัง search หาเรื่องหอยทาก เข้าไปดูใน YouTube ตอนนั้นพี่ก็อยากรู้ว่าหอยทากเนี่ยมันกินอะไรบ้างเขาก็ไป search โดย โดยที่ครูน้ำหวานจะเป็นคนดูแลเห็นไหมทุกคนจะนั่งถ้าเป็นอนุบาลหนึ่งเครื่องสองคนนะคะ แต่ถ้าเป็นพี่ประถมหนึ่งเครื่องหนึ่งคนเพราะว่าเขาใช้เป็นแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นห้องที่สามแล้วนะจำไว้นะ ต่อมา วิ
ลงน้ำ
ห้องนี้เด็กๆเคยไปไหมเนี่ย
ห้องอะไรวะ
เนี่ยมีอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเคยขึ้นไปไหมเนี่ย
ห้อง
อ้าวอ่านตาม
ห้องอะไร
ห้องวิทยาศาสตร์
เอาวิทยาศาสตร์
ห้องวิทยา
ห้อง
พยาศาสตร์
ศาสตร์
ห้องวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ อ่าปิดไมค์นะคะปิดไมค์แล้วก็ฟัง ปิดไมค์แล้วก็ฟังลูกปิดไมค์แล้วฟังเก่งที่สุดเลยห้องวิทยาศาสตร์นะคะไว้ใช้สำหรับครูวิทยาศาสตร์สอนทำการทดลองนะคะสิ่งต่างๆที่เด็กๆอยากรู้และสงสัยเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยสมมุติว่าเนี่ยพี่เขาอยากรู้ว่า น้ำที่เรา นำมาดื่มทุกวันเนี่ยนี่ในกลุ่มนี้นะมันสะอาดจริงหรือเปล่าเขาก็จะมีหลอดหยดดูดน้ำขึ้นมาแล้วไปใช้กล้องจุลทรรศน์ในห้องวิทยาศาสตร์หยดลงไปบนแผ่นแล้วก็ส่องเหมือนที่หนูส่องฝุ่นนะลูก แล้วก็ดูถ้ามีเชื้อโรคในน้ำดิ้นดิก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 แสดงว่ามันสะอาดไหม สะอาดไหมคะ ไม่สะอาดใช่เลย แต่ถ้ามันอะไรคะ มันไม่มีเชื้อโรคเลย ไม่มีตัวอะไรเลย อันนั้นคือน้ำสะอาดดื่มได้ อันนี้พี่ปห้าปหกนะ เด็กๆก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะที่ทำงานด้านภายใน มันจะมีหุ่นจำลองโมเดล ตอนนั้นเขาเรียนเรื่องอวัยวะ แล้วพี่ก็สงสัยว่า
สวัส
พี่ก็สงสัยว่าเราหายใจเข้าไปเนี่ยทำไมมันจึงหน้าอกโป่ง โป่งขึ้นมาคุณนัทก็เลยพาไปสอนว่าจริงๆในร่างกายของเรามีอวัยวะยังไงบ้างนะคะ
อันไหนบ้าง
เห็นไหม ห้องที่เท่าไหร่แล้วลูกเลขอะไรเนี่ย เลขอะไรลูก เลขอะไรคะ เลขอะไรแล้ว
ดีครับ
ขอโทษที
เลข
น้องเข้าใจ
ครับ
ค่ะเอาไปดู
คุณครู
ไปดูห้องต่อไป ปิดไมค์ก่อนนะ อืม
อ๋อหนูหนูรู้ค่ะ
ต่อมา
มัน
เอ๊ะอันนี้คือห้อง
แบบ
ห้องอะไรนะ
เพราะมันต้องอยู่ตอนมากเลย
อ่า ห้องอะไรเอ่ย
ห้อง ไทยครับ
ถามว่าน้องเหรอ
เรือนไทย เรือนไทยเนี่ย ข้างใน
ห้องไทยเหรอ
คะ วิ
เรียนเล่มไหน
อันนี้
ห้องเรือนไทย
เด็กปิดไมค์ก่อน
ห้อง
ที่
ลูก
เรือนไทย
เรือนไทย
ห้องเรือนไทย
อ่ะปิดไมค์ปิดไมค์แล้วฟัง
เราถามได้
ปิดไมค์แล้วฟังนะ
นี่
เราถามครู
ตองตรงฝั่ง
เรือน
เรียกว่าอะไรวันนั้นพี่โอมถามให้แล้ว
ปิดไมค์ก่อนลูก เอ่ยทำไมไม่ให้ปิดไมค์คะเสียงดัง
มันถามได้
ปิดไมค์ก่อนลูกโอเคค่ะ
ห้องเรียนอ่ะมันเรียกว่า
ไทย
นี่ฟังนะคะเรือนไทย
หนูบอกไปแล้วหนูรู้ตอนตอนที่ก่อนจะเข้าอ่ะพี่ออมอ่ะ
ถามครูก่อน น้องอิงถามครูก่อน
น้องรู้ไปแล้ว
น้องอิงปิดไมค์ก่อนลูก
ก่อนจะเข้า
น้องอิงปิดไมค์ก่อนลูก อ่ะปิดไมค์แล้วฟังคุณนัทก่อนนะ น้องอิงจ๋า
กินได้ก่อนอะไรคะ
อิงปิดไมค์แล้วฟังคุณนัทก่อน โอเคค่ะ อ้าว เรือนไทยนี่นะคะ เป็นเรือนที่เขาสร้างขึ้นมา จริงๆ สมัยก่อนโรงเรียนแห่งแรกของเราก็คืออยู่ตรงวัดคณะหนึ่ง แล้วก็ตรงเนี้ยเขาสร้างศาลาแบบเนี้ยมาไว้ให้เราเรียนเป็นที่แรกในโรงเรียนนะคะ เป็นหลังคามุงจาก อันนี้เขาสร้างขึ้นมาจำลองไม่ใช่ของดั้งเดิมนะ เขาสร้างขึ้นมาให้มันคล้ายคลึงนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ แล้วก็มี มีอะไรคะ มีสิ่งที่เป็นเชิดชูว่าโรงเรียนแห่งนี้สร้างโดยพระมหากษัตริย์ มีรูปปั้นพระมหากษัตริย์ แล้วรูปอันนี้ก็คือรูปของในหลวงรัชกาลที่ห้า ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะ ซึ่งอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ นี่อันนี้ แล้วก็รูปภาพที่เกี่ยวข้องกับการก่อตั้งโรงเรียนก็คือห้องเกียรติประวัติและก็เกียรติยศของโรงเรียนนะคะ อันเนี้ยถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปอ่านว่าจะรู้ว่าโรงเรียนเราถูกสร้างมายังไงนะคะ มันจะมีอยู่ในจดหมายเหตุด้วยนะลูก อันนี้เป็นห้องที่ห้าแล้วนะ สถานที่ที่ห้าแล้วนะ ต่อมา ห้องจริยะนะคะอยู่ชั้นสามฟังดีๆนะห้องจริยะอยู่ชั้นสามมีพระจริงๆอ่ะมันจะเป็นพระอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยแต่ปีที่แล้วห้องเรียนต้องขยายเพราะว่าเขาให้เราเว้นระยะห่างเวลาเรียนก็เลยนำมาปรับเป็นจัดห้องเรียนให้กับพี่ปสามจริงๆห้องนี้จะเป็นพระสอนอย่างเดียวนะคะในเหตุการณ์ที่ปกติและไม่มีโควิดนะคะพระก็จะมาสอนพาเด็กๆสวดมนต์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิเรียนเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะกับพระนะคะกับพระของวัดมหันนะคะส่วนมากจะอยู่วันจันทร์วันศุกร์นะคะที่เรียนพระพุทธศาสนาเอาห้องที่หกแล้วนะอยู่ชั้นสามต่อมาค่ะ นะเหมือนเราได้เดินเที่ยวในโรงเรียนเลย ห้องดนตรีไทยนี่อยู่ตรงเรือนเนี่ยเรือนตรงข้างล่างเป็นแปลงเกษตรเด็กๆเคยเห็นไหมข้างล่างเป็นแปลงเกษตรนะคะของเด็กๆตรงนี้เป็นเรือนเขาเรียกว่าศาลาลายนะคะสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลย อันนี้ก็จะมีคุณครูนี่คือคุณครูท็อปสอนดนตรีพี่เข้าในห้องนะคะ ตอนนั้นน่ะห้องมันปิดคุณนัทไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้พอพี่เขาเก่งเสร็จก็นำไปแสดงอันนี้เขาแสดงที่วัดนะคะอันนี้ไม่ใช่ห้องเรานะลูกไม่ใช่ห้องในโรงเรียนนะอันนี้เป็นศาลาวัดนะเขาเรียนอยู่ข้างในนี้นะคะเขาล็อกกุญแจเพราะว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นน่ะมันแพง เนี่ยรางระนาดอย่างเดียวก็แปดเก้าพันนะลูกผืนก็สี่พันอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องล็อกถ้าไม่ใช่ครูดนตรีไทยก็จะเข้าไปไม่ได้นะคะ ไว้สำหรับเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมดนตรีไทยให้กับพี่ๆเป็นห้องที่เจ็ดแล้วนะ ถ้าเด็กๆอยู่ปหนึ่งจะมีชมรมดนตรีไทยให้เด็กเลือกเรียนด้วยนะ ชมรมดนตรีสากลชมรมนาฏศิลป์นะตั้งใจเรียนจะได้ขึ้นปหนึ่งนะคะ ต่อไปมีศาลาลายอีกหนึ่งหลังที่อยู่ใกล้ๆสนามเด็กเล่นอุ้ยใครเคยเห็นบ้างยกมือให้ดูหน่อย ใครเคยเห็นตรงนี้บ้างตรงนี้มีต้นพิกุลเนี่ยต้นพิกุลโอ้ทุกคนเคยเห็นบางคนก็เคยขึ้นไปดูแล้วด้วยไปเดินเล่นแถวนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าห้องภูมิปัญญานะคะไว้สำหรับสอนดนตรีกลองยาวโดยมีครูที่เป็นครู ภูมิปัญญาก็คือคุณครูกี้นะคะสอนกลองยาวเด็กๆนะคะเป็นชมรมกลองยาวตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหก ถ้าเด็กผู้ชายส่วนมากจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะอยากจะเรียนกลองยาวคุณครูก็จะถามว่าใครอยากอยู่ชมรมอะไรนะคะเขาก็ให้สมัครนะคะเราก็ต้องจำชมรมเราให้ได้ เป็นสถานที่ที่แปดแล้วนะคะะไปดูต่อมา โอโอห้องนี้คุณนัทไม่อยากให้เด็กๆมาใช้เลยเพราะมันคือห้องอะไรเด็กๆมองและตอบพร้อมกันสิ ห้องอะไรเด็กๆคิดว่าอ่าไหนเปิดไมค์ตอบพร้อมกันสิ
ห้องอะไรห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลค่ะ
ห้องพยาบาล
ใช่ไม่อยากให้เด็กๆเข้า
ห้องพยาบาล
เป็นห้องเดียวที่ไม่อยากให้เด็กๆเข้าเพราะเด็กๆเข้าต่อเมื่อเด็กๆป่วยเท่านั้นนะ
พยาบาล
คุณครูไม่อยากให้เด็กๆป่วยห้องนี้ก็คือห้องพยาบาลนะคะไว้ดูแลและปฐมพยาบาลเบื้องต้นสมมุติว่าวันนี้ น้องกอย่าเป็นไข้ตัวร้อนมากเลยต้องแยกออกมาจากห้องอนุบาลสองมานอนรอก่อนแล้วคุณนัทก็จะโทรบอกคุณแม่คะวันนี้น้องกอย่าเป็นไข้ เอ่อคุณครูให้ทานยาแล้วแล้วนอนอยู่ห้องพยาบาลนะคะก็พอแม่มารับก็จะแจ้งธุรการตรงนี้จะมีคนเฝ้าอยู่ตลอดนะคะก็คือเป็นครูแล้วก็ภารโรงแล้วก็เป็นครูเวรประจำวันนะคะเฝ้าเพื่อดูแลเด็กๆเวลาเจ็บป่วยนะคะเป็นสถานที่ที่เก้าแล้วนะที่เก้าแล้วนะจำให้ดีนะอ่ะไปดู อึ๊บ มีห้องอะไรเนี่ยห้องนี้เด็กๆใช้บ่อยเลยมันคือห้องอะไรคะ ใครรู้บ้าง
ห้องคิดมากประชุมค่ะ
เนี่ย มา
ประชุม
อ่าถูกต้องเลยมีตังตอบถูกห้องประชุมนะคะอันนี้คือห้องประชุมไม่ใช่ห้องคริสต์มาสนะลูก ห้องประชุมใช้ในการจัดประชุมใหญ่ๆ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆวันนี้เอาดูภาพแรกภาพแรกเราจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนเห็นไหมเด็กๆก็ลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ภาพที่สองเราจัดกิจกรรมแข่งขันความรู้ทักษะภาษาอังกฤษเด็กๆก็ลงมาแข่งกันทั้งห้องเลยเห็นไหมคะห้องที่สิบแล้วนะสถานที่ที่สิบแล้ว อ่ะดูต่อมาอุ๊ยใครเคยเห็นบ้างเนี่ย เคยเห็นรางแบบนี้ไหมอ่ะ
เคยค่ะ
เคยค่ะนะมันอยู่ตรงไหนเคยเคยเห็นว่าอยู่ตรงไหนลูก
ค่ะ
ใกล้ๆตรงไหนลูกใกล้ๆโรงอาหารเก่งมากเก่งมากเลยกอย่าอันนี้เขาเรียกว่าแปลงผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ เป็นแปลงผักที่ครูติ๊กเห็นไหมเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ครูติ๊กดูแลนะคะเขาใช้สำหรับ
กินได้
เป็นสถานที่เรียนรู้ในการปลูกพืช
กินเลย
ปลูกผักด้วยน้ำเห็นไหมไม่ใช้ดิน พอเด็กๆขึ้นป หนึ่ง เด็กๆจะได้อยู่ชมรมเกษตร ชมรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนต่างๆที่เด็กๆชอบ จองเอาไว้นะที่คุณนัทบอกอ่ะจองเอาไว้นะเวลาเวลาขึ้นป หนึ่ง คุณครูก็จะถามอ้าวใครอยากเรียนชมรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้ก็จะได้เรียนกับครูติ๊กใครอยากเรียนชมรมดนตรีไทยก็เรียนกับคุณครูจ๊ะเอ๋ใครอยากเรียนดนชมรมดนตรีสากลก็เรียนกับคุณครูน้ำพุอย่างนี้คอมพิวเตอร์ก็เรียนกับครูน้ำหวาน อันนี้ก็คือสถานที่เรียนรู้นะคะให้เด็กทดลองปลูกผักเป็นสถานที่ที่สิบเอ็ดแล้วนะเห็นไหมโรงเรียนเรามีที่เรียนรู้เยอะแยะเลย โอ้โออันนี้เด็กๆรู้ เด็กๆเคยเห็น เคยช่วยคุณนัทรดน้ำต้นไม้ด้วย มันคืออะไรใครรู้บ้าง อาจจอว่าไงครับ เปิดไมค์ลูกจจอเปิดไมค์
มันก็คือ ต้นไม้ สามารถรดน้ำเองครับ
ใช่ มันเป็นแปลงผักอนุบาล อันเนี้ยตรงโซนเนี้ยเป็นแปลงผักของเด็กอนุบาลเลย เด็กๆจะได้สลับกันเรียนรู้ที่จะปลูกผัก หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ที่เราสนใจนะคะ วันก่อนพี่อนุบาลสองเขาจะปลูกผัก เอ่อกวางตุ้ง อีกวันนึงปลูกเอ่อกวางตุ้งฮ่องเต้ อีกวันนึงปลูกคะน้าผักบุ้งนี่เห็นไหมตรงนี้เป็นข้าว แล้วแต่ที่เด็กๆสนใจเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะนำผักที่เด็กปลูกเนี่ยไปประกอบอาหารอีกทีหนึ่งเมื่อก่อนมีต้นมะละกอด้วยเห็นไหม แต่มะละกอมันอยู่ในกระถางเล็กๆไม่ได้ มันตายมันไม่มีลูกคุณนัทก็เลยถอนทิ้งไปปลูกมัมเบอรี่ให้เด็กได้ชิมรสแทนนะคะ นี่เป็นแปลงเกษตรนะคะอ้าวต่อมา อุ๊ย คิดถึงจังเลยเนี่ย มันคืออะไรคะ <laughs>
สนามเด็กเล่นค่ะ
อยากไปเล่นไหมอยากไปเล่นที่โรงเรียนไหมคะ อยากไปไหม
อยากละครับอยากไปค่ะ
อยากแล้ว
ครูค่ะตอนนั้นพวกเราครูตอนนั้นน่ะอนุบาลหนึ่งเราไปเล่นซอมบี้กันใช่ไหมไม่มีนา
อ่าคิดถึงความหลังเลยอ่ะเคยไปเล่นอะไรบ้างอ่ะอนุญาตให้พูดสามนาทีอ่ะอนุญาตให้
เออ เออ
เล่นอะไรบ้าง
พูดเปิดไมค์พูดกันอ่ะ
สนามเด็กเล่นจิมทำอะไร
เคยไปเล่นอะไรบ้าง
อ่ะ
เรียนต่อ
ไอเจียไอจิบเล่นตรงนี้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 
นี่ตอนนี้เขาถอดตรงนี้ทิ้งไปแล้วลูกเห็นไหมเพราะว่า
เล่น
เพราะว่าเขาทำเป็นห้องประชุมไปแล้ว
ซอมบี้
ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยคุณน่าเสียดายมากเลยเขาใช้เป็นห้องประชุมเล็กไปแล้วเนี่ยเขาทำเป็นห้องประชุมไม่มีแล้วตอนนี้เห็นไหม ที่ปีนโหนของเด็กไม่มีแล้ว ก็เหลือแค่ตรงนี้นะคะ อ่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้ อันเนี้ยไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะ อ่ะเด็กๆปิดไมค์ก่อนปิดไมค์แล้วฟังนะลูก
ฟังคุณนะ ปิดไมค์ ปิดไมค์
สนามเด็กเล่นเนี่ย จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ใช้เพื่อเล่นอย่างเดียวนะคะ
ปิด
มันเป็นการอ่ะปิดไมค์ก่อนลูก
เด็ก
มันเป็นการสร้างไว้ให้เด็กๆเนี่ย ได้พัฒนา
เราหอน
พัฒนากล้ามเนื้อเวลาเด็กๆปีนเห็นไหมเด็กๆจะมีทักษะในการที่จะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ เวลาเด็กๆเล่นกับเพื่อนเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ทักษะทางสังคม รู้จักการรอคอย รู้จักนี่เธอเธอขึ้นไม่ได้หรออ้าวเดี๋ยวเราช่วยนะ รู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือกัน แล้วก็ได้ความสุขเห็นไหม มันมีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะลูกนะ อันนี้เป็นสถานที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งกับสามเนี่ยอ่านว่าอะไร
สาม
สามอ่านว่าอะไรนะลูกสิบสามเก่งมากค่ะ
สาม
เอาละ หมดแล้ว มาถึงงานแล้วตั้งใจฟังนะคะ งานชิ้นนี้นะอยู่ในเล่ม กิจกรรมทบทวนความรู้อยู่ในเล่มพัฒนาคณิตศาสตร์ อันนี้จะให้ทำพร้อมครูนัทเลยนะคะเปิดมาหน้าที่ตื่นตื่นตื่นสามสิบเก้าค่ะ สามสิบเก้าไอเด็กเปิดมาหน้าสามสิบเก้านะคะ เปิดหรือยังหน้าสามสิบเก้าเก่งมากเลย เปิดหน้าสามสิบเก้าแล้วเด็กๆนะคะ ตั้งใจดูนะอ่าตอนนี้ปิดไมค์ก่อนทุกคนปิดไมค์แล้วฟังอย่างเดียว เขาบอกว่าเปิดเจอยังใครยังเปิดไม่เจอยกมือใครเปิดเจอแล้ว โอเคใครเปิดเจอแล้วโอเคคุณนัทดูหน่อยมันจะได้รอได้ได้ทำพร้อมกัน โอเคเปิดเจอแล้วนะปิดไมค์ใครเปิดเจอแล้วโอเคค่ะหน้าสามสิบเก้าตรงนี้ลูกมีสามกับเก้าเห็นไหมมีเลขสามอยู่ข้างหน้าเลขเก้าอยู่ข้างหลังนะคะ อ้าวทุกคนฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูดไม่ต้องเปิดไมค์นะพูดตามแต่เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองฟังนะคะไม่ต้องเปิดไมค์นะ เขาบอกว่าตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะนับและเขียนวงกลม ล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนของภาพให้ถูกต้องเด็กๆขาเขาบอกว่ามีคุณครูไหนคุณครูเนี่ยคุณครูเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนอ่ะมาดูตัวเลขเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเด็กๆดูซิคุณครูมีกี่คน กี่คนคะ
หนึ่งคนครับ
คุณครู อันนี้พี่เลี้ยงอ่ะยังไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงอันเนี้ยคุณครูมีกี่คนคำว่าคุณครู หนึ่งคนนะคะเด็กๆวงกลมเลขหนึ่งเลยค่ะวงกลมเลขหนึ่งอ่ะวงกลมเลขหนึ่ง
วงกลมเลขหนึ่ง
อ่า
อ่ะไม่เตรียมไง
เลขหนึ่งต่อไปคุณนัทไม่บอกแล้วนะฟังดีๆวงกลมเลขหนึ่งหรือยังต่อไปนะคะมีพี่เลี้ยงอ่ะคนนี้คือพี่เลี้ยงดูนะพี่เลี้ยงมีกี่คนมีหนึ่งคนมีสองคนหรือสามคนพี่เลี้ยงมีกี่คนคะ หนึ่งชูนิ้วเลยอ่ะหนึ่งคนวงกลมเลขหนึ่งอ่ะวงเองเลยไหนเลขหนึ่ง ไหนเลขหนึ่งหนึ่งสองสามไหนเลขหนึ่ง อ่ะทันหรือยัง ต่อไป อันที่สามเขาถามว่า มีนักเรียนอ่ามีนักเรียนดูนะมานับกันมีนักเรียนกี่คนอ่านเลขก่อนสามคน สี่คนห้าคนอ่ามานับกันนับพร้อมกันอ่าเปิดไมค์นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง
ห้าคนครับบอกครับ
สาม กันนะ
สอง สาม
ค่ะ
หนึ่ง
ห้าในเลขห้าในเลขห้าเอาหาเลขห้าให้เจอแล้ววงกลม
สอง สาม
ขอบคุณนะกี่คน
หาเลขห้าให้เจอแล้ววงกลม
ห้าคน
ห้าคนวงกลมเลขห้าลูกต่อไป อันที่สองอันสุดท้ายแล้ว ฟังดีๆนะเขาถามว่า
คุณครูด้วยเวลาบอกไม่เปิด
มีแก้วน้ำมีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบเอามาอ่านตัวเลขก่อนสี่ใบ ห้าใบ
หนึ่งสี่ใบ
หกใบ เอาใหม่ฟังก่อนสี่ใบห้าใบหกใบเด็กๆมานับแก้วน้ำนับการนับค่ะ
ไป สี่ใบ หนึ่งสอง
หนึ่งในมือเห็นไหมในมือพี่เลี้ยงเนี่ยหนึ่ง
สาม สอง
สองแล้วก็
สา ม
เก่งมาก
สา
สี
ม่ หก
ห้าห้าใบ
หกใบ
นับใหม่ใครได้หกนับใหม่ อ่านับใหม่นับพร้อมกันนับใหม่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สอ
แก้วนะ
สี
ง
่
สาม
ห้า ห้าใบ
ห้า
ไหนเลขห้าจ้าไหนเลขห้า
หก
เออใครยังได้หกอยู่
หก
ใครยังได้หกอยู่จะจอหลอกคุณนัท
หนึ่ง สอง สา
หน้าต่อไปค่ะ
มสี่ห้า
เปิดหน้าต่อไปนะใครทำเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปจ้า
หนึ่งหนึ่ง
คุณครูค่ะคุณ
ห้าห้า
ที่รู้ข้ามไป
ให้
คุณครู
คุณครู
ค่ะลูก
ลืม คุณครูลืมโดนัท
คุณครูค่ะคุณครูข้ามโดนัทไป
คุณครูโดนนัท
อ้าวเหรอ
ค่ะ
อ่ามีข้อหนึ่งแสดงว่าอันนั้นมันบังอะไรลูก
คุณครูลืมโดนัทไปข้อหนึ่ง
คุณครูโดนโดนัทครับโดนัทคุณครูลืม
อ๋อโอเคค่ะ คุณนัทเห็นเวลามันเตือนคุณนัทเลยรีบอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เขาถามว่ามีโดนัทกี่ชิ้นอ่ะเด็กนับค่ะนับโดนัทค่ะนับค่ะ
ส
หนึ่ง
องสามสี่ สาม
คุณ
ห้าครับห้าชิ้นครับ
อ่ะ ห้าเลย
ค่ะ
ไปเร็วๆนะเวลามันเตือนแล้วโอเคใครวงเสร็จเปิดเลยเปิดมาหน้าที่ ที่เท่าไหร่เนี่ยที่สี่สิบนะคะที่สี่สิบ
อ่ะสี่สิบ
สี่กับศูนย์ อ่ะโอเคสี่สิบมีสี่กับศูนย์นะคะ
เลขมัน
หน้าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าอ่ะตอนนี้ปิดไมค์ก่อนสี่สิบค่ะสี่สิบค่ะคุณแม่ต่อเลยต่อเลย
เปิดแล้วค่ะ สามสามสาม
ทุกคนปิดไมค์ก่อนฟังค่ะเวลาเตือนคุณมาติ๊ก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 ถ้าเผื่อมันดับไปเดี๋ยวคุณแม่สอนต่อเลยนะ อ่าฟังนะคะ เขาบอกว่าเก็บของเล่นกันเถอะเห็นไหมในโรงเรียนเวลาเล่นเสร็จต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะนับและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกฮินดูอาราบิกก็คือตัวเลขเหล่านี้นี่เองนะคะ กล่องที่หนึ่งมีลูกบอลกี่ลูกเด็กๆนับ นับเองเลยหนึ่ง
แล้วหมดแล้ว
สอง
ดู
สาม สี่ห้าเอาเขียนเลขห้าลงไปเลยค่ะเขียนเลขห้าเป็นไหมลูก เขียนเลขห้าเป็นไหมคะเลขห้าปึ๊บวิธีการเขียนเลขห้าต้องเขียนแบบนี้นะ อุ๊ย อุ๊ยของคุณนัทมันถลับไปหน่อยนะลูกคุณนัทเขียนในกรอบ อ่ะ ไปค่ะ กล่องที่สอง
ของที่สอง
ใครเปิดโทรศัพท์สองเครื่องลูกคุณนัทได้ยินเสียงคุณนัทสะท้อนอ่ะ
นี่ไง
กล่องที่สองมีหุ่นยนต์กี่ตัวไหนนะเลขสองอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเลขสองเห็นไหม
เลขสองครับ
นับสิคะ มีสองตัวนับที่หนึ่งสองเขียนเลขอะไรเอ่ย
สองครับ
โอ้เขียนไม่สวยเลยอ่ะ เขียนกับอันเนี้ยไม่สวยเลยคุณนัทต้องใช้ความพยายามมากในการเขียน อ่า เดี๋ยวมีตังค์แล้วจะซื้อแท็บเล็ตเหมือนกับ จะซื้อ iPad เหมือนครูไทม์แล้วจะได้เขียนได้สวย อ่ะต่อค่ะ กล่องที่สามมีตุ๊กตากี่ตัวนับค่ะเนี่ยหนึ่งสองสามกี่ตัวลูก สามตัวเก่งมากเลย
หนึ่งสองสาม สามตัวครับ
อ่ะเขียนเขียนเองเลยเลขสามเป็นยังไงอ้าวกล่องที่สี่มีเครื่องบินกี่ลำเครื่องบินก็เรียกเป็นลำนะ นับเลยเนี่ยหนึ่ง สองสาม สี่ สองสามสี่ สี่ลำนะคะสี่ลำ ลบละ โอเคค่ะเสร็จแล้วมาทำหน้านี้ใครเสร็จแล้วมาทำหน้านี้ เขาบอกว่าให้เด็กๆอะไรเอ่ย เด็กดีมีวินัยไหนเด็กดีมีวินัยเวลาเข้าแถวในโรงเรียนเนี่ยไม่พูดไม่คุยอยู่เรียบร้อยเลยแล้วก็หยิบจับของใช้ของเล่นที่ครูทามบอกเห็นไหม เก็บเข้าที่เรียบร้อยหลังจากใช้อ่ะมาดูเด็กในแถวก่อนเขาบอกว่า มีเด็กผู้ชายเข้าแถวกี่ นับสิกี่คนคะ นับสิลูก
สองคนครับ
สองคนเพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนเลขสองตรงนี้เลยสองคน อ่ะ ไม่สวยอีกแล้วเห็นไหม เขียนทีไรไม่เคยสวยเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เขียนเลขสองเสร็จแล้วมานับเด็กผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิงในแถวเนี่ยหนึ่งสองมีกี่คนคะ กี่คน
สองครับ
สองใส่เลขสองค่ะ
นะคะ
ต่อมา ข้อที่สามมีคุณครูเข้าแถวคุณครูเข้าแถวกับเด็กๆกี่คนลูก
หนึ่งครับ
หนึ่งคนเติมเลขหนึ่งลงไปตรงนี้นะคะ เขียนเสร็จหรือยังเอ่ย
สี่คนค่ะ
เออคุณครูนะลูกมีตังคุณครูนะลูก
หนึ่งคนหนึ่งคนค่ะหนึ่งคน
ปย่ามีตัง คุณครูกี่คนลูก คุณครูนะจ๊ะ
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคน อ่าเสร็จหรือยังเอ่ย ไหนเฉลยให้ดูนะมีผู้ชายสองคน เจิบ มีเด็กผู้หญิงสองคนเจิบ มีคุณครูหนึ่งคนใครเขียนเหมือนคุณนัทคนนั้นถูกต้องเหมือนหรือยัง อ่ะต่อไป ทันหรือยังเอ่ยต่อไปเขาบอกว่ามาดูตรงนี้นะ เขาบอกว่ามีหนังสือนิทานบนชั้นบนชั้นกี่เล่มนับนะหนึ่งพร้อมกันเร็ว สอง สาม สี่ ห้า
สี่
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเล่มแปดเล่มเอาเขียนแปดเขียนเลขแปด อ่าเขียนเลขแปดลงไปแปดเล่มนะคะ ได้ยัง ต่อไป
แปะด้วยนะครับ
เก่งจังเลย ตั้งใจเรียนกันใหญ่เลยเด็กๆน่ารักมากเลยชื่นใจ
ครูทำไม เรียงแบบนั้นอ่ะ
ต่อไปนะคะเก่งมากครับต่อไปมีหนังสือนิทานบนโต๊ะกี่เล่มอ่ะบนโต๊ะเฉพาะบนโต๊ะนะ ดูดีๆนะหนึ่งสองสามกี่เล่มคะ
สามเล่มครับ
สามเล่มวิธีการเขียนเลขสามแบบนี้นะจึบ อ่าเลขสาม เห็นหรือยังเลขสาม เขียนสวยๆนะคะ อ่าต่อไป
หมุนมา
ต่อไป บรรทัดสุดท้ายเลยเขาบอกว่าเด็กผู้ชายถือหนังสือนิทาน กี่เล่มเด็กๆดูนะ เนี่ยในมือนี้หนึ่งเล่มในมือนี้อีกหนึ่งเล่มรวมกันเป็นกี่เล่มลูก
สองเล่มครับ
สองเล่มเก่งมากเก่งมากสองเล่มแล้วก็ใส่เลขสอง